สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนศรีจอมทองที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูรำไพค่ะ ในวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องสร้างสุขด้วยพอเพียงค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 37 ค่ะ เราจะเรียนรู้ในหนังสือไปพร้อมๆกับคลิปวิดีโอนะคะ สำหรับผลการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นี้ เด็กๆควรที่จะปฏิบัติตนตามพระบรมราโชวาท หลักการทรงงาน และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยในตนเองค่ะ เรามาดูผังสาระการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 กันนะคะ เรื่องสร้างสุขด้วยพอเพียง เราจะเรียนทั้งหมด 3 หัวข้อนะคะ นั่นก็คือพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ความหมายของพระบรมราโชวาท หมายถึงคำสั่งสอนของพระราชาที่พระราชทานไว้ให้แก่ประชาชนในโอกาสต่างๆ การศึกษาพระบรมราโชวาทให้เข้าใจจะช่วยให้มีแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเหมาะสม สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ตนเอง ครอบครัว สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และส่งผลให้สังคมสงบเรียบร้อย เศรษฐกิจเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน สำหรับในชั่วโมงนี้ครูขออนุญาตนำคลิปวิดีโอการสอนของคุณครูธิดารัตน์ศรีพลงาม มาให้นักเรียนได้เรียนรู้ในหัวข้อพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ส่วนเรื่องหลักการทรงงานเราจะเรียนในชั่วโมงต่อไปนะคะ
พระบรมราโชวาทและหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ เด็กๆ คะ ลองอ่านพระบรมราโชวาทนี้พร้อมๆกันกับครู แล้วลองบอกสิคะว่าเป็นพระบรมราโชวาทที่กล่าวถึงเรื่องอะไร เรามาอ่านไปพร้อมๆกันกับครูเลยนะคะ ผู้หนักแน่นในสัจจะ พูดอย่างไรทำอย่างนั้น จึงได้รับความสำเร็จ พร้อมทั้งความศรัทธา เชื่อถือ และความยกย่องสรรเสริญจากคนทุกฝ่าย พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2510 อ่านจบแล้ว นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่า เป็นพระบรมราโชวาทที่กล่าวถึงเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบก็คือ ต้องรู้จักเป็นคนรักษาคำพูดค่ะ และถ้าเรานำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ชีวิตเราเจริญก้าวหน้า และประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ แล้วเด็กๆ พอจะทราบไหมคะว่า เราจะนำพระบรมราโชวาทและหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาปรับใช้กับตนเองได้อย่างไรคะ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงชี้แนะ แนวทางในการดำเนินชีวิตให้แก่ปวงชนชาวไทยมาโดยตลอด ผ่านทางพระบรมราโชวาท ซึ่งเราสามารถนำมาปรับใช้เพื่อสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับชีวิตของเรา ในชั้นนี้ครูจึงขอยกตัวอย่างพระบรมราโชวาทที่เหมาะกับวัยของนักเรียนมาให้ศึกษา 2 ตัวอย่างด้วยกันค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างพระบรมราโชวาทที่เหมาะกับวัยของนักเรียนนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะคือ ความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้น เป็นคนดี มีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาด ที่เจริญมั่นคง ซึ่งเป็นพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานเพื่อเชิญลงพิมพ์ในหนังสือวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2531 ค่ะ ตัวอย่างที่สองความเสียสละ พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่า บุคคลใดประกอบความดี คุณความดีนั้นย่อมต้องสนองตอบ ข้าพเจ้าก็ขอชักชวนแต่ละท่าน ให้พยายามบำเพ็ญความดีด้วยน้ำใจอันบริสุทธิ์ แม้บางโอกาสอาจจะต้องเสียสละบ้าง ก็จงมานะอย่าท้อถอย จงสมัครสมานสามัคคี ร่วมใจกันให้มั่นคงด้วยดี ทั้งนี้เพื่อความสุขสวัสดีของท่าน และเพื่อความวัฒนาถาวรของประเทศชาติ อันเป็นที่รักของเราทั้งหลาย ซึ่งเป็นพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทาน เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2497 ค่ะ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมกันที่หน้า 39 ค่ะ ไปเริ่มกันที่ข้อ 1 กันเลยนะคะ ให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วตอบคำถามโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างหน้าคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เราไปดูเหตุการณ์กันเลยนะคะ เด็กเสื้อสีเหลืองนะคะ พูดว่า กระเป๋าเงินของใครนะ เอาไปคืนเจ้าของดีกว่า ส่วนเด็กที่ใส่เสื้อสีแดงตอบว่า เอาไปใช้เองดีกว่า ถ้าเป็นเด็กๆจะตอบว่ายังไงเอ่ย จะทำอย่างไรคะ ไปดูคำถามกันเลยค่ะ ข้อ 1.1 เด็กทั้งสองคนพบอะไรเอ่ย ตอบว่า กระเป๋าเงินนะคะ ข้อนี้ไม่ยากค่ะ ต่อไปข้อ 1.2 ค่ะ เด็กคนใดมีความซื่อสัตย์คะ ระหว่างเด็กคนที่พูดว่าจะเอากระเป๋าเงินไปใช้เอง กับเด็กคนที่พูดว่า จะเอากระเป๋าเงินไปคืนเจ้าของค่ะ ตอบให้ครูฟังและชื่นใจหน่อยนะคะ ว่าเด็กๆควรจะตอบว่าอย่างไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ตอบได้แล้วก็ต้องปฏิบัติจริงด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเก็บกระเป๋าเงินของคนอื่นได้นะคะ ต้องคืนเจ้าของนะคะ เพราะเจ้าของเขาก็คงจะกำลังรอเราอยู่นะคะ ข้อ 2 ค่ะ ให้นักเรียนอ่านพระบรมราโชวาท แล้วเขียนคำตอบ และทำเครื่องหมายถูกลงในวงกลมของแผนภาพความคิด 2.1 อ่านพระบรมราโชวาทไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจักได้เติบโตขึ้น เป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง พระบรมราโชวาท พระราชทาน เพื่อเชิญลงพิมพ์ในหนังสือวันเด็ก พุทธศักราช 2531 ค่ะ หลังจากอ่านแล้วเด็กๆมาตอบคำถามกันนะคะ คุณธรรมที่ได้จากพระบรมราโชวาทนี้คือ คุณธรรมข้อใดคะ ตอบว่า ความซื่อสัตย์ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปถ้าปฏิบัติตามพระบรมราโชวาทนี้ผลที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรเอ่ย 1. ร่ำรวยมีเพื่อนมากมาย 2. เป็นคนดีมีประโยชน์ ตอบว่า ถูกต้องค่ะ เป็นคนดีมีประโยชน์นะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับความร่ำรวยนะคะ ความร่ำรวยก็จะเกิดจากความขยันใช่ไหมคะ ต่อไปถ้าเราไม่ปฏิบัตินะคะ ผลที่จะเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรเอ่ย ถ้าไม่ซื่อสัตย์จะเกิดอะไรขึ้น คำตอบที่1นะคะ เจ็บป่วยไม่มีความสุข คำตอบที่2 เป็นคนร้ายชีวิตตกต่ำ ตอบว่า ถูกต้องค่ะ เป็นคนร้ายชีวิตตกต่ำ คำว่าคนร้ายก็คือ ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์นะคะ ไปเอาเปรียบไปลักขโมยนะคะ ไปคดโกงคนอื่นนะคะ เราก็จะถูกตำรวจจับได้ แล้วก็กลายเป็นคนร้ายต้องติดคุกด้วยนะคะ ดังนั้นเด็กๆต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ไปทำกิจกรรมกันต่อที่หน้า 40 เลยนะคะ ข้อ 2.2 ค่ะ เด็กๆอ่านพระบรมราโชวาทนี้ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ อ่านแล้วคิดตามนะคะว่ากล่าวถึงใครนะคะ แล้วก็เป็นคุณธรรมข้อไหนนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ข้าราชการไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใด ระดับไหน มีหน้าที่อย่างไร ล้วนมีส่วนสำคัญอยู่ในงานของแผ่นดินทั้งสิ้น ทุกคนจึงต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มกำลังความสามารถ ด้วยอุดมคติ ด้วยความเข้มแข็งเสียสละ และระมัดระวังให้การทุกอย่างในหน้าที่เป็นไปอย่างถูกต้องเที่ยงตรง ด้วยความระลึกรู้ตัวอยู่เสมอว่า การปฏิบัติตัว การปฏิบัติงานของตน มีผลเกี่ยวเนื่องถึงสุข ทุกข์ ประชาชน ตลอดจนความเจริญขึ้นหรือเสื่อมลงของประเทศชาติ พระบรมราโชวาท พระราชทานในวันข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช 2557 ค่ะ เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าพระบรมราโชวาทนี้กล่าวถึงใครเอ่ย ใช่แล้วค่ะ กล่าวถึงข้าราชการทุกคนเลยนะคะ รวมถึงคุณครูด้วยนะคะ คุณหมอ ตำรวจ ทหารนะคะ เป็นอาชีพข้าราชการ ซึ่งทำงานเพื่อตอบแทนแผ่นดินนะคะ ทำงานเพื่อให้ประชาชนมีความสุขนะคะ ดังนั้นประเทศชาติเจริญขึ้นหรือเสื่อมลงขึ้นอยู่กับข้าราชการค่ะ เราไปตอบคำถามกันเลยนะคะ คุณธรรมที่ได้จากพระบรมราโชวาทนี้คือเรื่องอะไรเอ่ย ตอบว่า ถูกต้องแล้วค่ะ ความเสียสละ ข้าราชการจะต้องเสียสละนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราปฏิบัติตามพระบรมราโชวาทนี้เกี่ยวกับเรื่องความเสียสละ ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรคะ 1 นะ ประเทศชาติเจริญก้าวหน้า 2 ประชาชนอยู่ดีกินดี ตอบว่าอะไรเอ่ย เมื่อสักครู่นี้เห็นในข้อความแล้วใช่ไหมคะ ในพระบรมราโชวาท เราตอบพร้อมๆกันเลยว่า ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าค่ะ เห็นไหมคะ ข้อความสุดท้ายนะคะ ต่อไป ถ้าไม่ปฏิบัติล่ะคะ ถ้าไม่ปฏิบัติตามพระบรมราโชวาทที่เกี่ยวกับเรื่องความเสียสละจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ข้อ 1 ค่ะ ประเทศชาติยากจน เกี่ยวข้องกับยากจนไหม ข้อ 2 ค่ะ ประเทศชาติเสื่อมลงค่ะ ตอบว่า ประเทศชาติเสื่อมลงถูกต้องค่ะ ในข้อความสุดท้ายนี้นะคะ จะเจริญหรือเสื่อมลงก็ขึ้นอยู่กับข้าราชการค่ะ เก่งมากเลยค่ะ มาทำข้อ 3 ต่อกันเลยนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีพฤติกรรมที่แสดงถึงความซื่อสัตย์หรือเสียสละ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วตอบคำถามโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบที่เลือกค่ะ เด็กๆจะเลือกเอาความซื่อสัตย์หรือเสียสละก็ได้นะคะ ที่จะวาดภาพลงไปนะคะ ของคุณครูตัวอย่างของคุณครูนะคะ เกี่ยวกับการเก็บของได้นะคะ แล้วก็ส่งคืนเจ้าของค่ะ แล้วของเด็กๆล่ะคะ เกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ย เลือกแล้วก็วาดตามใจชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราวาดเสร็จเราจะไปตอบคำถามในหน้าต่อไปนะคะ ใครที่วาดภาพในหน้า 40 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาตอบคำถามกันต่อที่หน้า 41 ค่ะ ตัวอย่างคำตอบของคุณครูนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เหมือนกันกับคุณครู เด็กๆก็จะเลือกต่างจากคุณครูนะคะ ข้อ 3.1 ภาพวาดนี้แสดงถึงการมีคุณธรรมใด ของคุณครูเป็นเรื่องเกี่ยวกับความอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ความซื่อสัตย์นะคะ ถ้าเด็กๆวาดเกี่ยวกับการแบ่งปันสิ่งของนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับความเสียสละใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 3.2 ของคุณครูค่ะ นักเรียนจะนำคุณธรรมนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องใดคะ เรื่องความซื่อสัตย์ของคุณครูนะ นำไปใช้ในเรื่องใด 1. ไม่ลักขโมย 2. แบ่งปันสิ่งของ 3. พูดแต่ความจริง 4. ช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส ของคุณครูน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ช่วยคุณครูหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ ไม่ลักขโมยของคนอื่น ถ้าลักขโมยก็แสดงว่าไม่ซื่อสัตย์ถือว่าคดโกงนะคะ เดี๋ยวจะโดนตำรวจจับนะ กิจกรรมสุดท้ายค่ะ กิจกรรมสรุปความเข้าใจที่คงทน ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในรูปดาว หน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องพระบรมราโชวาทได้อย่างถูกต้องนะคะ เราเรียนเรื่องพระบรมราโชวาทแล้ว เรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วก็จะส่งผลดีกับเราอย่างไรนะคะ ไปกันที่ข้อ1ค่ะ ถ้าเรียนแล้วนะคะ ทุกคนที่ศึกษาพระบรมราโชวาทจะเป็นคนดีทุกคนเลย จริงหรือเปล่าคะ ถ้าทำได้ก็เป็นคนดีเนาะ แต่ถามว่าคนเราจะทำได้เหมือนกันไหมนะคะ ต่อไปข้อ2ค่ะ การศึกษาพระบรมราโชวาทและปฏิบัติตามจะทำให้เป็นคนดี ข้อไหนเอ่ย เลือกกันเลยค่ะ ตอบว่า ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะเป็นคนดีนะคะ ถ้าปฏิบัติจะเป็นคนดี ถ้าไม่ปฏิบัติก็ไม่เป็นคนดีนะคะ เรามาสรุปภาระงานในวิชาหน้าที่พลเมือง ประจำวันศุกร์ที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 กันนะคะ ในหนังสือวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ ภาระงานของเราในวันนี้คือ หน้า 39 หน้า 40 หน้า 41 ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทำงานให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ